สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอกับน้องเจ้าขายแล้วค่ะกับเชียร์ปะเจ้าขาพาไปค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะน้องเจ้าขาจะพาเพื่อนๆมานี่เลยค่ะเพื่อนๆที่เขาบอกว่าเป็นงานสร้างสรรค์ของรำไส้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 มีมีเอโคด้วย <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันทางเข้ากับงานกันเลยนะคะเพื่อนๆงานเนี่ยเขาบอกว่ามีครบหลายอย่างเลยค่ะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นสินค้าทางการเกษตรนะคะผักสวนครัวหรือว่าอาหารนานาชนิดและก็สินค้าราคาถูกและที่สำคัญคือมีสินค้าโอทอปด้วยค่ะเพื่อนๆนั้นเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศกันเลยนะคะ อย่างวันนี้ที่เราจะขามานะคะ ก็คือเป็นวันแรกค่ะเพื่อนๆและนี่ไม่ธรรมดานี่คือมุ่งตรงสู้ชีวิตกับหมวกมากหมวกจะปลิวหลายรอบแล้วนะจ๊ะเธอแต่ด้วยความอลังการงานนี้ฉันต้อง ฉันต้องประเดิมด้วยหมวกที่อลังการนิดนึงนะคะเพื่อนๆและนอกจากนั้นนะที่บอกว่ามีอาหารน่ากินแล้วนะคะเพื่อนๆนี่เขาบอกว่ามีนี่ด้วยเขาบอกว่ามีการแสดงนะคะเพื่อนๆดนตรีแล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมจากนั้นเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศกันเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ข้างหน้างานเลยค่ะเพื่อนๆและก็วันนี้เป็นวันแรกด้วยนะคะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยไป let's go
ขีดละหกสิบห้าบาทจ้า
พันธนาการหนองจอกนะคะ
ย่างกันใหม่ๆเลยนะคะข้าวเกรียบจ้า
อันนี้จริงๆก็เป็นเรื่องจริงนะคะเห็นหน้าแบบนี้
แล้วแต่แล้วแต่
ดูก่อนได้ค่ะลูกค้า
ของศูนย์พัฒนาการน่ารักมากเลยนะคะก็คือ
กุ้งดองแซลมอนดองค่ะ แซ่บๆค่ะ
ห้องนะคะ
ยำไม่แซ่บไม่ยำค่ะ
จาก นักเรียนของโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร
กลับบ้านค่ะ
หรือบางหลังของท่านนะคะ
เดี๋ยวก่อนได้เลยนะครับกระทะร้อนไหมจ๊ะ
สวยเป็นพิเศษในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะคัดตัวมาเป็นสตรีเลยนะคะเต็มคาราเบลของศูนย์พัฒนาการหนองจอกนะคะท่านอาจจะไม่เคยได้ยินถือว่าไม่ร้อนมากร้อนเบาๆอ่าไล่ส่งผู้อำนวยการเขตที่รอที่สุดของเรานะคะมีท่านเดียวเสร็จแล้วท่านก็ถ่ายภาพนะคะที่จุดเช็คอินนะคะที่ท่านเห็นนะคะเป็นไม้ไผ่นะคะเชิงไม้ไผ่นะคะหลายหลายคนนะคะให้กับหลายๆคนได้ทราบนะคะว่าที่นี่มีกิจกรรมนะคะ
ห้าบาทค่ะลูกชิ้นจ้าดูก่อนได้นะคะสิบห้าบาทค่ะลูกชิ้นเลยค่ะ
เวทีนะคะเวทีประธานสภาวัฒนธรรมค่ะให้เราทำต่อค่ะได้ค่ะนะคะขอถ่ายแดนเซอร์ไปเลยนะคะ ก็มีเวลาสวยตรงพิธีเปิดนะคะท่านก็สามารถถ่ายภาพจุดเช็คอินอ่าเริ่มมีการต่อคิวแยกหนองจอกดนตรีค่ะอันนี้ท่านผู้อำนวยการเขตหนองจอกนายไพโรจน์จันทรโรจน์นะคะ ฝ่ายสวยค่ะฝ่ายสวยนะคะฝ่ายสวยนะคะ อ่ามีน้องมานะคะน้องค่ะ อ่าน้องค่ะ น้องชื่ออะไรคะ ฟ้ารุ่ง ฟ้ารุ่งอันนี้ผัดให้นะคะว่าฟ้ารุ่งเขาเชื่องนะคะเขาเชื่องนะ อ่าถ่ายถ่ายอะไรคะ อ่าถ่ายเป็น เป็นอาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ก่อนอ่าโอเคอ่า
สวัสดีค่ะบัง
สวัสดีครับ
บังคะบังชื่ออะไรคะบังคะ
ผมนายชาตรีหวังแจ่มครับ เป็นเกษตรกรอยู่ที่หนองจอกครับผม
อืมแล้วแล้วอย่างเงี้ยคือเป็นกิจกรรมของในงานนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเป็นส่วนหนึ่งของในงานนี้ครับ
อืม อ๋อ
ครับผม
อย่างอย่างควายมีทั้งหมดกี่ตัวเหรอคะบังคะ
ตอนนี้มีอยู่แปดตัวครับผม
อย่างกิจกรรมคืออะไรคะบังคะ
ก็คือจะมาป้อนหญ้าครับ แล้วก็จะมาถ่ายรูป แล้วก็มีการขี่มั่ง
อ๋อขี่ได้ด้วยเหรอคะโอ้ยมีขี่ได้ด้วยเธอโอ้ขี่ได้ทุกตัวโอ้แปลว่าน้องแบบเชื่องมากไม่ดุเลยนะคะ
ได้ได้ครับขี่ได้ทุกตัวครับ ใช่ครับครับผม ไม่ดูครับผม
เพราะอย่างเมื่อกี้ตอนเราถ่ายในบางก็บอกถ่ายได้เต็มที่เลยนะน้องแบบน่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆและอย่างอย่างถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะให้อาหารน้องนี่คือประมาณเท่าไหร่คะ
ใช่ ใช่ครับ อ๋อสิบบาทครับกำหนึ่งสิบบาทครับผมใช่ครับครับ
อันนี้สิบบาทเองเธอกำใหญ่มากกำใหญ่นะเนี่ยคะบาง
ใช่ครับ
นอกจากที่จะเป็นอันนี้แล้วเห็นบางเหมือนมีขายเป็นอันนี้เหรอคะปุ๋ยคอกเหรอคะบางคะ
ใช่ครับเป็นปุ๋ยคอกครับ อันนี้คือปุ๋ยคอกที่ที่ฉีด อี เอ็ม เรียบร้อยแล้วนะครับ คือแห้งพร้อมใส่ต้นไม้ได้เลยครับอันนี้
ราคาเท่าไหร่นะคะบางขอทวนอีกที
หกถุงร้อยครับผมอันนี้
หกถุงร้อยนะคะ
ถ้าซื้อสองร้อยถ้าเราเราแวกหนองจอกผมส่งให้ฟรีนะครับ
ส่งให้ฟรีเลยเหรอคะบางติดต่อทางไหนดีคะบาง
ใช่ครับ ทางเบอร์โทรก็ได้ครับศูนย์เก้าห้าแปดสี่แปดแปดเก้าสองแปดครับผม
ฝากเลย อยากมาให้อาหารน้องควาย
ได้ครับ
นี่เลยสิบบาทเลยค่ะเพื่อนๆและกำใหญ่มากมาเที่ยวชมกันได้เลยนะคะเพื่อนๆในงานนี่เชื่อว่าสนุกแน่นอนนะคะ
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
และนอกจากว่าอันนี้คือบรรยากาศที่ว่ามีงานใช่ไหมไม่มีงานก็มาแวะได้เหมือนกันเพราะตรงนี้เขามีตลอด
แวะได้ครับ ตรงนี้ผมผมเลี้ยงไว้ตรงนี้ตลอดครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะบางคะ
ตรงนี้ลำไทรครับผม ซอยลำไทรครับผม
อืม ซอยลำไทรนะคะเพื่อนๆเข้ามานิดเดียวเนาะ
ครับผมหรือบ้านควายกรุงก็ได้ครับ
บ้านควายกรุงนะคะเพื่อนๆสำหรับใครที่สนใจก็มาเที่ยวดูน้องๆได้นะคะ
บ้านควายกรุง ครับผม
หรือว่ามาสนับสนุนบังก็ได้ด้วยนะ
ครับ
เพราะว่านอกจากสนับสนุนบังแล้วก็คือได้เป็นค่าขนมน้องๆเขาด้วยเนาะ
ครับผม
<laughs> ขอบคุณค่ะบัง
ครับผม
ค่อยค่อยมารับทีเดียว นี่ค่ะปลอดสารพิษด้วยนะคะปลอดสารพิษจริงๆอะค่ะกำละห้าบาทค่ะ ไม่โฆษณาเฉยๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะนี่ชื่ออะไรคะ
นี่ชื่อนิมารีเวชพันธ์ค่ะ
อืมเมื่อกี้ตอนนี้หนูเดินผ่านมาเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรนะคะ
เป็นอันนี้ของเอ่อคือเราร่วมกันกับกศนกับวิสาหกิจชุมชนเรามารวมกัน
อืม
คือมาทำด้วยกัน
อ๋อมาทำด้วยกันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะโอ้โหคือเรามารวมกัน
มีมีผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้างคะ
มีมีเอ่อโรตีกรอบสมุนไพรมีหลายรสชาติค่ะก็คือเป็นสุขภาพโดยตรงค่ะ
ขออนุญาตนะคะ อันนี้เป็นรสอะไรคะสมุนไพรใช่ไหม
อันนี้คือรสใช่มีต้นหอม
นี่ อันนี้คือเมี่ยงคำส่วนอันนี้เป็นพริกเผาใช่ไหมคะ
ค่ะพริกเผา
นี่
อันนี้คือ เตยหอมค่ะเตยหอมคือเราปลูกเอง
เตยหอม อันไหนขายดีสุดคะนี่ค่ะ
ก็คืออ่าจะเป็นเมี่ยงคำกับเตยหอม
เมี่ยงคำกับเตยหอมหนูรู้สึกว่ารสชาติแปลกใหม่ไม่เหมือนที่อื่นเลยนะ
ค่ะ มีมีมีเบอร์อยู่ในนี้ค่ะก็คือ
อ่ามีเบอร์อยู่ในนี้ฝากเลยค่ะนี่ค่ะ
ค่าคิว อาร์ code ค่ะในนี้ได้เลยค่ะ
อ่าคิว อาร์ code ในนี้นะคะเพื่อนๆอ่า
ค่ะ
เฟซบุ๊กเป็นโรตีกรอบสมุนไพรนะคะถ้าใครสนใจนะคะที่อยากจะทานโรตีกรอบนะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่บอกว่าเป็นของอะไรนะคะ
ค่ะ เกี่ยวกับสมุนไพรชุมชนนูรุลอ
อ่า
ของหนองจอกแผ่นดินทองเนี่ยค่ะแผ่นดินทอง
อ๋อของหนองจอกนี่เองนะคะเพื่อนๆสนับสนุนกันเลยค่ะเพื่อนๆมีโทรตรงนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือจะเป็น ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ สาม สาม เก้า ห้า นะคะเพื่อนๆสำหรับใครที่สนใจขนมอร่อยๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการสนับสนุนชุมชนด้วย
ค่ะ เออเราทำกันเองเลยค่ะใน
อ่า
ของวิสาหกิจเราทำกันเอง
แล้วแล้วอันนี้คืออะไรคะที่บอกว่ารับรับสมัครอันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้ของกศน ก็คือ กศนเขามาเรียนแล้วเวลาเรามีกิจกรรมเราก็จะทำร่วมกัน
โอ้ดีจังเลย อย่างนี้ถ้าถ้าแบบมีคนสนใจทำไงได้บ้างคะ
ก็คือที่เดียวกัน ได้ค่ะติดต่ออันนี้คือครูกศนคุณครูรุ่งอะค่ะ
อ๋อ
อันนี้ผักปลูกเองนะคะเนี่ย
อันนี้ปลูกเองค่ะปลอดสารพิษค่ะ
อันนี้ก็ผักปลูกเอง มีอะไรบ้างคะ
มี
โหระพา
มีโหระพาและผักบุ้งอะคือเขาหาตามธรรมชาติก็คือไม่ได้ใส่ยาไม่ได้อะไรใช่ค่ะไม่มีค่ะ
อืมออร์แกนิกเลยใช่ไหมคะไม่มีสารพิษด้วยนะคะเพื่อนๆปลอดสารผักปลอดสารนะคะ
ค่ะปลอดสารค่ะ
งานนี้โดยเฉพาะเลยนะเนี่ยห้าบาท
มางานนี้โดยเฉพาะ <laughs> ห้าบาทเองใช่ไหมคะอ่ามาสนับสนุนกันเลย
ห้าบาทค่ะเออทานนี้กล้วยฉาบก็คือกล้วยฉาบนี่มีหลายรสชาติค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
ของวิสาหกิจเหมือนกันค่ะ
อันนี้บาร์บีคิวนะคะเพื่อนๆอันนี้ปาปริก้านะคะเพื่อนๆก็คือสำหรับใครที่สนใจอยาก
ค่ะอันนี้ปาปริก้า ค่ะ อันนี้รส เค็มรสดั้งเดิมใช่
อยากมาทานขนมอร่อยๆแบบนี้ ในกิจกรรมที่ชุมชนก็มาสนับสนุนตรงนี้ได้
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
หรือว่าถ้าสำหรับใครที่อยากที่จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาชีพใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะได้ค่ะ
ก็คือเห็นเขาบอกอยู่นะว่ามีรับสมัครนักศึกษาใหม่ด้วยใช่ไหมคะได้มาเรียนรู้เรียนฟรีด้วยไม่มีค่าเทอมนะคะเพื่อนๆแถมได้วิชาได้อาชีพ
ค่ะค่ะ ได้ ค่ะ ก็คือเราเป็นศูนย์เรียนรู้เลยค่ะ
สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆศูนย์เรียนรู้เลยนะคะโอ้สวัสดีค่ะพี่
ใช่
สวัสดีค่ะ
พี่จ๋าพี่ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อรุนค่ะ
อ่าขายเกี่ยวกับอะไรจ๊ะ
เกี่ยวกับตะกร้าสานค่ะงาน
ราคาแตกต่างกันยังไงคะพี่
แตกต่างแล้วแต่ไซส์ค่ะ
อืมอย่างอย่างไซส์นี้เท่าไหร่คะ
ไซส์นี้มันจะมีราคาบอกทุกอันนะคะ อันนี้ร้อยหกเก้าค่ะ
อ่าบอกเลยค่ะ
ใบในร้อยหนึ่งค่ะ
อืมอันนี้เป็นร้อยหกเก้า
อันนี้สาม ค่ะสามไซส์
อุ้ยสารนี่คือละเอียดมากนะคะ
ค่ะงาน handmade ค่ะ
สุดยอดเลยงาน handmade ด้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่นะคะขออีกทีค่ะ
ร้อยหกเก้าค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ร้อยหนึ่งค่ะ
ร้อยหนึ่งคือถ้าถ้าไซส์เล็กลงมาหน่อยราคาก็จะถูกลงหน่อยเนาะ
ค่ะ ใช่ถ้าแก้วสวมแก้วเยตินี่ห้าเก้าค่ะ
อุ้ยอันนี้อุ้ยเพื่อนๆเชื่อว่าใครหลายๆคนถูกใจแน่นอนเพราะเราเห็นส่วนใหญ่คือแก้วเยตินะเขาจะไม่มีตัวคุมต้องมาซื้อแยกอ่า
ค่ะ ค่ะอันอันนี้จะหิ้วจะจะมีลายดอกไม้ด้วยนะคะเราจะสาน
อันนี้เป็นแบบ ลายดอกไม้ ให้พูดตรงคือไม่ซ้ำไข่แน่นอนถ้าถือนี่คือเก๋ๆกรุบๆเลย
ค่ะ ค่ะ
อ่าอันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะพี่
ห้าเก้าค่ะ
ห้าเก้าอุ้ยราคาดีมากเพื่อนๆหลักสิบก็คือแบบซื้อได้แล้วอะ
ค่ะ
และแถมพี่ก็บอกเป็น handmade ด้วยมีเบอร์โทรติดต่อไหมจ๊ะพี่จ๋า
ศูนย์แปดเก้าศูนย์หนึ่งแปดสองเก้าเก้าศูนย์ค่ะ
ร้านชื่ออะไรจ๊ะพี่จ๋า
สายพิรุณแฮนด์เมดค่ะ
งานมีกี่วันคะพี่
งานมีสามวันค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะ
ตั้งแต่วันที่สิบค่ะ ถึงวันที่สิบสอง
อ่าสำหรับใครที่สนใจก็มาเที่ยวงานนี้ได้เลยงานชื่ออะไรจ๊ะพี่จ๋าฝากบอกเพื่อนๆหน่อยเดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆไม่ได้มายุ่งเลยเนี่ย
ค่ะ
ถนนคนเดินลำไทรนะคะเพื่อนๆสำหรับใครที่สนใจนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าเป็นสินค้าที่เขาบอกว่าเป็น handmade เนาะคะแล้วก็ของชุมชนจริงๆมาสนับสนุนกันจากเพื่อนๆขอบคุณค่ะ
ของชุมชน ค่ะ ค่ะ
อันนี้สิบบาทเองอ่ะเพื่อนๆสิบบาทสิบห้าบาทซื้อได้แล้วในงานนี้นะคะ
สิบบาทค่ะ ค่ะ
แปลว่าป้ายงานเขาพูดถูกว่าของถูกนะคะ
ของถูกของชุมชนค่ะ
ของถูกมากค่ะเพื่อนๆแล้วของคือน่ากินทุกทุกวันเลยนะคะ เพื่อนๆขอบคุณนะคะนี่จ๋าสวัสดีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขายเกี่ยวกับอะไรจ้านี่จ๋า
ค่ะ
นี่ขายอะไรคะ
ค่ะ วันนี้ขายยำเอยแหนมแหนมทอด
อืม
แหนมปลากาย
แหนมปลากายนะคะ เพื่อนๆโอ้โหทอดร้อนๆค่ะเพื่อนๆน่าทานมาก นี่ทอดจากด้านหลังเลยนะคะเขาบอกว่าเป็นร้านเจ้าเด็ดเจ้าดังจริงนะคะนี้ นี่ยิ้มยิ้ม
ปกติขายหนมหม้อแกงอยู่ตลาดริมสวน
อืม
วันนี้พัดถิ่นนิดนึง
อ่าพัดถิ่นนิดนึงเขาเรียกมาเสิร์ฟความอร่อยเนาะนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าขายยังไงคะนี่คะ
กล่องละสี่สิบค่ะ ชิ้นละยี่สิบบาท
อืมชิ้นละยี่สิบบาทกล่องละสี่สิบใช่ไหมคะและอันนี้มีแบบสดด้วยเหรอคะหรือว่าอันนี้มาทอด
ค่ะ
อย่างสดเท่าไหร่คะนี่คะ
ก็สิบห้าบาท
สิบห้าบาท อันนี้คือยังไม่ได้ทอดนะคะ แล้วแล้วอันนี้คืออะไรคะนี้หนูน่าทานมาก
อันนี้เป็นโรตีหวานนะคะ
อืมโรตีหวาน
ค่ะ
โอ้โหน่าทานราคาเท่าไหร่คะนี่คะ
อันนี้กล่องละสามสิบบาท
กล่องละสามสิบอือหือเป็นไงเพื่อนๆน่าทานไหมแหมน่าจะกรอบน่าดูเลยนะคะ เพื่อนๆสำหรับใครที่อยากทานไปตลาดริมสวนได้เลย หรือฝากฝากเบอร์โทรด้วยไหมคะนี้ค่ะ
ค่ะค่ะ ได้ค่ะศูนย์แปดสองค่ะ
อ่า จ้ะ
หกห้าหนึ่ง
ค่ะ
เก้าสี่สามห้าค่ะ
อ่าสำหรับใครที่อยากทานความอร่อยนะคะ มีทั้งโรตีด้วยแล้วก็มีทั้งแหนมด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ให้ไปติดตามหนมหม้อแกงค่ะ ปกติขายหนมหม้อแกงไม่ได้ขายอันนี้
อืม อ๋อแปลว่าสำหรับใครที่อยากกินขนมหม้อแกงต้องไปที่นู่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าจะได้ครบทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะนี่จ๋า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า
ใช่
พี่เอาม่วงกรอบใหม่ๆจ้าเลือกเลยพี่อ่ะใส่ถุงเลย ฝรั่งอะไรก็เลือกได้จ้ะฝรั่งโบราณจ้า ฝรั่งไส้แดงนะจ้าเลือกเลยฝรั่งโบราณจ้า ข้าวเหนียวมะม่วงใบเตยจ้าเลือกเลย
ขออนุญาตนะคะ นี่ อันนี้ขายถุงละเท่าไหร่คะ หกสิบบาทนะคะ โอ้โห พร้อมทานเลยเนาะ แหม หวานเจี๊ยบเลยใช่ไหมหวานฉ่ำ
คนอื่นแต่งไม่ได้ นะคะ แต่งแล้วจะไม่สวยข้างเยอะนะคะ
เลือกดูก่อนได้นะจ๊ะ
แล้วก็ช่างแต่งหน้ารู้สึกมีคนเดียวนะคะ ทั้งศูนย์นันทนาการเลย
แต่ก่อนเราเขย่าอย่างนี้แล้วเดี๋ยวนี้สะดวกสบายขึ้นเยอะเลย
เป็นยังไงน้ำส้มลูก
ขายแท่งละห้าบาทเอง
นะให้น้องไปห้าแท่ง
นี่ แถมค่ะกันใจดีแถมอีกไม้หนึ่งด้วยนะ
แถมไป ห้าลูก
แหนมปลากายสุดยอดเจ้าเก่าดั้งเดิม ยี่สิบ ปีนะพี่
เดี๋ยวดูทอดได้แล้วจ้ะอ๋อแต่ทอดด้วยนะจ้ะ
อันนี้อันนี้อะไรคะ
อันนั้นแฮมชีสเลเวอร์ค่ะ
อะไรนะ
ข้างในเป็นแฮมชีสค่ะ
เหรอเท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบบาท
เอาลองดูลอง
แฮมชีสเลเวอร์จะอร่อย อร่อยอร่อยห้าสิบบาทจ้า ช่วยขายด้วย
ใช่ เอานี้ไปนั่นแหละแบงค์ห้าสิบก็เป็นสี่สิบห้า
แหนมปลากายทอดค่ะ
ไม่ไม่
นี้ของแล้ว
มากันบ่อย อร่อยจริง น้ำผึ้งป่าแท้ๆน้ำผึ้งมะนาวโซดาครับอร่อยมากครับ
บางบางขออีกทีแล้วบางพูดว่าอะไรนะคะ
นี่นี่รีวิวเลยรีวิวลูกค้าดูโอ้โหยนี่นี่แบบมืออาชีพนะต้องเป๊ะเลยนะไม่มีการล้น
ค่ะ นี่โอ้โห
ครับตามด้วยเลมอนนะ
นี่
นี่
โอ้โห
จัดไปเลยนี่หนักๆคนดูใน
เมื่อกี้บางบอกว่าอะไร TikTok นะคะบางคะ
TikTok คนดูเป็นล้าน
ท่านแน่
ไม่มีใครสั่งซื้อสักแก้ว
ขอบคุณค่ะบาง
โดนใจมาก
นะ
คำคมโดนใจร้านนี้ต้องมานะเพื่อนๆอ่าไม่ผิดหวังนะ
ไม่ผิดหวังแล้วครับ อ่ารับหลอดได้เลย
อ่าอุ้ยน่าทานมาก
เดี๋ยวถ้าไม่อร่อยเอาแก้วเปล่ามาคืน
สมุนไพรนะคะ สินค้าแปรรูปนะคะ
มากันบ่อย
ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ สมุนไพรด้านในรักษาได้นะคะ
ตกแล้วนะคะ อากาศเย็นๆ สบายๆนะคะ อ่า เราก็มีบริการของน้องควายนะคะ ให้ให้ย่าน้องควายนะคะ ให้ย่าน้องควายนะคะ ลองไปสัมผัสน้องควายนะคะ อาจจะ เต็มแล้วมั้งพอ ท่านผอก็
ไทยค่ะ
กับไส้กรอกอีสาน ลูก อร่อย อร่อยมาก
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
พี่คะพี่ชื่ออะไรคะพี่คะ
ผมชื่อนะครับประทับ แล้วก็ได้ทำฟาร์มนะครับ เกี่ยวกับผักสลัดไฮโดรโปนิกนะครับ ตั้งชื่อฟาร์มว่า บ้านสวนประทับใจฟาร์มนะครับ ก็มาจากชื่อตัวเองเลย
อืม อ๋อเหรอคะ
<laughs> ใช่ครับผม
อ๋อ
และที่ฟาร์มเนี่ยจะเน้นปลูกนะครับ ผักสลัดไฮโดรโปนิกเนี่ยเป็นหลักนะครับก็จะมีปลูกค้าส่งแม่ค้านะครับ
อืม
ก็มี green oak red oak ส่วน ผักที่จะเป็นผักทั่วไปนะครับ ที่โรงงานหรือว่าบริษัทสั่งปลูกเนี่ยอาจจะเป็น cos ฟิเล นะครับ butterhead เนี่ยเราก็จะมีปลูกเป็นรอบเป็นของให้
อืม
นะครับ สามารถมาสั่งปลูกที่ฟาร์มได้ โดยหลักแล้วจะทำเพจ
อ๋อ
นะครับ ส่งแม่ค้า ตอนนี้ตลาดหนองจอกเนี่ยเราจะส่งทั่วไปหมด
เหรอคะ
นะครับ ใช่ครับผม
อืม
แม่ค้าก็จะรับไปขายอยู่ครับ
มีสินค้าในวันนี้มีอะไรบ้างคะพี่คะ
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่ เรานำมาแปรรูปจากผักสลัดนะครับ
ค่ะ
ก็มีสลัดโลนะครับ ตรงนี้
ค่ะ
อันนี้ signature ของตัวนี้ก็จะเป็นน้ำสลัดนะครับ
อ่า
ตัวนี้ แม่บ้านเนี่ยเขาก็จะทำเองทุกอย่างเลย
อืม
นะครับ ตัวนี้นะครับน้ำสลัด
แล้วก็เป็นผักสลัดของที่พี่เขาปลูกเลยใช่ไหมคะ
จากฟาร์มเลยครับ อันนี้เรามั่นใจได้
อ๋อ อันนี้คืออะไรเหรอคะพี่อันนี้หนูสงสัยมาก
อันนี้อันนี้มาใหม่เลยนะครับ ก็คือจะเป็น เคลนะครับผักเคลนะครับนำมาปั่น
พี่คะพี่หนูขออนุญาตหยิบดูหน่อยได้ไหมคะพี่
นะครับ เคลปั่นสด หยิบดูได้เลยครับหยิบดูได้เลยครับ
ขออนุญาตนะคะ มันต่างกันยังไงอะคะพี่หนูไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
อ่าเป็นเคลปั่น
นี่สำหรับใครที่เขารักสุขภาพนี่ต้องรู้จักเมนูนี้แน่นอนนะคะ
ถูกครับเพราะว่าเคลเนี่ยจะเป็นผักนางพญานะครับมันก็จะมีสารอาหารเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ
อืม คืออันไหนนะคะพี่
อ่านี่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 นะครับเยอะมากเลยนะครับ
อ๋อผักอันนี้นะคะเพื่อนๆนี่
อ่าให้ลูกค้าดูได้เลย
ส่วนใหญ่เราเคยแต่กินสดเนาะยังไม่เคยแบบว่ากินแบบแบบปั่นน้ำผลเหมือนกึ่งน้ำผลไม้อะไรอย่างนี้เลยนะคะ
ครับอันนี้นำมา mix กับอย่างอื่นเนี่ยเด็กเนี่ยสามารถทานได้
อ่า
เพราะว่าบางทีเด็กเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยผักปั่นมันไม่อร่อย
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ครับก็จะมาใส่นมเปรี้ยวนะครับบางทีใส่โยเกิร์ตอร่อยมากตัวนี้นะครับ
โอ้ อ่า
ตอนนี้กำลังเป็นกระแส
เอาแปลว่าถ้าถ้าเด็กกินได้เนี่ยผู้ใหญ่ก็กินได้แน่นอนเนาะเพราะเราเชื่อว่าเห็นเด็กหลายคนบางคนเขาแบบไม่ค่อยกินผักแปลว่าผักที่ต้องอร่อยจริงเลยทำให้เด็กเขาเปลี่ยนความคิดตรงนั้นได้ถูกไหมคะ
แน่นอนเลย ใช่ครับใช่ครับผม
อ่า นี่พี่เขากำลังแบบนี้เลยขายยังไงคะพี่
อ่าตรงนี้นะครับที่ฟาร์มเนี่ยก็จะขายส่งนะครับก็จะเป็นตามเพจเลยก็จะโลละร้อย
ค่ะ โลละร้อยสนใจติดต่อทางไหนได้บ้างคะพี่
อ่าตรงนี้แหละครับก็จะมี Facebook นะครับ
ค่ะ
นี่นะครับตรงนี้เลย
Facebook ชื่ออะไรคะพี่
อ่าบ้านสวนประทับใจฟาร์มนะครับ
อ่าชื่อนี้เลยนะคะเพื่อนๆเบอร์โทรค่ะพี่
เป็นเพจเลย เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ สี่ เก้า สาม แปด ไลน์แอดก็เป็นเบอร์นี้เลยนะครับผม
อ่าขอบคุณค่ะสำหรับใครสนใจนะสลัดกรีนโอ๊กหรือว่าเป็นพวกผักสลัดใช่ไหมคะพี่ที่เป็นออร์แกนิกเนาะ
ถูกต้องครับเป็นเป็นปลอดภัยนะครับปลอดสารเคมีนะครับ
อ่า อ่าปลอดปลอดภัยปลอดสารนะคะราคาก็เป็นกันเองด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับหรือว่าสนใจนะครับจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมอยากไปทำ
อ่าอันนี้เป็นอาชีพแล้ว
อาชีพ
อ่าพี่ก็สอนด้วยใช่ไหมคะ
ทางเรายินดี ไม่ได้สอนนะครับแต่ให้คำแนะนำ
อ่าใช่ไหมว่าเป็นให้คำแนะนำ
ให้คำแนะนำได้หมดเลยอ่าแล้วก็มี
โอ้อันนี้คืออะไรคะพี่
อ่าสารอาหารนะเราผลิตเองเพราะว่าของเราเนี่ยจะเป็นสูตรเข้มข้นแล้วก็ทนร้อน
ค่ะ อ่า
ถ้าเราไปซื้อตามท้องตลาดเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ อ่อนนะครับก็คือไม่เข้มข้นเขาจะลดปริมาณลงไป
อืม อันนี้คือ ทำเองแล้วก็ทดลองใช้เองหมดแล้วทุกอย่างเลยใช่ไหมคะพี่
อ่าเป็นสูตรที่ฟาร์มแล้วก็ได้ผลผลิตตามนี้เลยครับใช้อยู่ตอนนี้ก็
ใช้อยู่อืมราคาเท่าไหร่คะพี่
อ่าตอนนี้ก็เป็นแพ็กเกจนะครับตอนนี้ลดราคาสองอันนี้นะครับ A กับ B เนี่ยจะอยู่ที่เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทค่ะเพื่อนๆโอ้โหยังไม่ถึงร้อยเลยนะเพื่อนๆโอ้โหราคาดีมาก
ครับผม อันนี้สูตรเข้มข้น
สูตรเข้มข้นด้วยโอ้โหสวนประทับใจฟาร์มใช่ไหมคะพี่
เข้มข้นเลยครับของเราด้วย ครับผม
สำหรับใครนะสนใจนะคะผักสลัดแล้วก็มีพี่เขามีเมนูอร่อยๆมาด้วยเนาะเป็นสลัด mix นะคะเพื่อนๆแล้วก็มีสเต็กด้วยนะพี่เนาะสลัดโรลก็มีอะไรพี่บอกน้ำจิ้มแซ่บด้วยใช่ไหมคะพี่
ครับผม อ่าใช่ครับเป็นค่อนข้างจะเป็นซีฟู้ดนะครับ
อ่า อ่าหรือเครื่องดื่มก็มีด้วยนะคะเพื่อนมาลองได้เลยน่าทานมากเห็นแล้วคือของนี่คือแบบ
ครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะพี่น่าทานมาก
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
พอเราเที่ยวงานกันแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็ต้องกินกันอะไรเราก็มีขยะใช่ไหมคะเพื่อนๆเราก็ต้องทิ้งให้ถูกด้วยนะคะเพื่อนๆนี่เขามีสโลแกนว่าไม่เทรวมนะคะเพื่อนๆก็คือเราต้องดูแน่นะว่าขยะแต่ละอย่างมันมีอะไรนะเพื่อนๆมีขยะทั่วไปขยะรีไซเคิลนะคะเพื่อนๆอย่างอันนี้นะคะน้องเจ้าขาเป็นขยะที่เป็นขวดพลาสติกนะคะก็คือเป็นขยะที่รีไซเคิลได้ค่ะเพื่อนๆขออนุญาตนะคะ น้องเจ้าขานะคะ ก็ขอจบคลิปคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ที่เราพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในงานนะคะเพื่อนๆของกินเยอะมากค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นจากฝั่งนู้นนะนั่นคือของกินหมดเลยนะคะเพื่อนๆที่เห็นบรรยากาศคือตั้งแต่ปากซอยยังข้างในซอยเลยนะเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆเดินเข้าไปถึงแบบลึกๆเลยนะเพราะว่าของกินน่ากินทุกร้านเลยค่ะเพื่อนๆและงานวันนี้นะคะที่เรามานะคะเขาบอกว่าเป็นงานคือย่านสร้างสรรค์นะคะ ของคลองลำไทรค่ะเพื่อนๆบรรยากาศเป็นไงคะเพื่อนๆอันนี้คือส่วนหนึ่งนะเพราะว่าอันนี้วันแรกนะคะเพื่อนๆโอ้โหแต่ของกินนี่คือเต็มที่มากนะคะและอย่างที่บอกตอนต้นคลิปไปนะว่าของมีครบทุกหมดทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นอาหารใช่ไหมคะหรือว่าสินค้าการเกษตรก็มีค่ะเพื่อนๆอย่างโซนอาหารฝั่งนู้นใช่ไหมสินค้าการเกษตรก็จะอยู่ฝั่งนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ผลิตภัณฑ์ที่เราจะขายก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะแต่มาเห็นในงานนี้แล้วรู้สึกว่าประทับใจมากและนอกนั้นคือเขาบอกว่ามีการแสดงด้วยนะแม่ครบจบในที่เดียวเลยนะคะเพื่อนๆก็สำหรับใครนะคะที่อยากมาเที่ยวงานนะคะคลองลำไทรนะคะเพื่อนๆงานจัดแค่สามวันเองค่ะเพื่อนๆก็คือวันที่สิบถึงสิบสองนะคะก็รีบๆมาเที่ยวกันนะขอเชิญชวนนะคะพี่น้องน้องพี่นะคะมาเที่ยวงานนี้กันนะคะเพื่อนๆครบจริงๆอาหารก็น่ากินนะคะบรรยากาศก็ดีแล้วก็มีสินค้าการเกษตรด้วยจ้ามาอุดหนุนคนในชุมชนกันนะจ๊ะ นั้นเพื่อนๆคะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งเป็นกำลังใจให้กับน้องเจ้าขาด้วยนะคะนั้นน้องเจ้าขาขออนุญาต เที่ยวชมงานต่อนะจ๊ะนั้นน้องเจ้าขาไปก่อนนะบ๊ายบาย